ตอนนี้ฟางก็ถึงอาสนะ อาสนะวิหารพระแม่บังเกิดแล้วนะคะ เนี่ยเข้าไปในโบสถ์ไม่ได้ ถามข้างหน้าเขาบอกว่าโบสถ์ปิด ได้แต่ถ่ายรอบๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศที่นี่เป็นเหมือนโบสถ์คริสต์ สวยนะคะ มองภายนอกคือโบสถ์สวยมากเลย ไปค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าอาสนวิหารพระแม่บังเกิดนะคะ โบสถ์ที่นี่สวยมากเลยค่ะ เป็นโบสถ์คริสต์ที่สวย ถ่ายรูปที่ฟังก็อยู่ด้านหน้าอาสนะพระแม่บังเกิดแล้วนะคะ วันนี้วิหารปิดฟางไม่ได้เข้าไปชมด้านใน คือข้างในอ่ะฟางดูรีวิวแล้วคือสวยเหมือนกันนะคะ วันนี้แบบว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด เขาก็เลยมีการปิดโบสถ์เข้าไม่ได้ค่ะ เสียดาย ตอนนี้ฟางกำลังเดินทางกลับบ้านที่สามพรานนะคะ หมดทริปเที่ยวอัมพวาแล้ว วันนี้ฟางได้ไปกินบุฟเฟ่ขนม บ้านนารา ปีหนึ่งจะเปิดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็คือสามารถติดตามได้ตามหน้าเพจบุฟเฟ่ที่ฟางทานขนม เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็ที่ที่สองที่ฟางไปก็คือวัดค่ายบางกุ้งต่อจากวัดค่ายบางกุ้งก็แวะมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดน้ำบางน้อย ตรงวัดเกาะแก้วนะ ตลาดน้ำบางน้อยช่วงเนี้ยคือคนน้อยมาก ร้านปิดไปเยอะมากเนื่องจากสถานการณ์โควิด พ่อค้าแม่ค้าก็เลยต้องปิดตัวไปกันเยอะมากเลยนะคะ ใครมีโอกาสได้มาก็แวะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้นะคะ แล้วก็ที่สุดท้ายของทริปนี้ก็คือ อาสนวิหารพระแม่บังเกิดที่สุดท้ายที่ฟางแวะก่อนกลับบ้านนะคะ วันนี้ระบบเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะ เพราะว่าฟางเพิ่งใช้ไมค์ไวเลสในการอัดคลิปเที่ยวเป็นคลิปแรกนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในเรื่องสัญญาณเสียงไม่ดีนะ แล้วมาติดตามฟางกันใหม่ได้นะคะ ว่าทริปต่อไปฟางจะพาไปเที่ยวที่ไหนคะ ในฟางหนีแมวเที่ยว ไปแล้วค่ะ อ๋อ ฟางลืมบอกไปอีกที่นึง ฟางพาไป บ้านแมวไทย ฟางลืมที่นี่ไปเลยบ้านแมวไทย ใครแวะมาอัมพวา มาอุดหนุน มาเยี่ยมชมบ้านแมวไทย อย่าลืมอุดหนุน ช่วยค่าอาหารน้องแมวกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้าเลย น้องแมวจะไม่มีอาหารกินแล้ว น่าเศร้าจังเลยนะคะ ฝากติดตามเพจ เพจฟางหนีแมวเที่ยวด้วยนะคะ ฟางขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ร้อนมากๆค่ะ ส่งต่างๆยุคโควิด ก่อนกลับบ้านแวะกินไอติมสักนิดนึงแล้วกันเนาะ เห็นแล้วอยากกินไอติมกะทิสด ค่ะ ไปก่อนกลับบ้านขอแวะกินไอติมของฟางเป็นมะพร้าวน้ำหอม ของพี่จิ้นเป็นกะทิโบราณ เขาบอกว่าไอติมกะทิโบราณอ่ะ ข้างในมันจะใส่ขนมด้วย ใช่ของพี่จิ้นเป็นขนมปังของฟางเป็นถ้วยไซส์ เอ็ม แบบนี้